สำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาฟังความคิดเห็นของนักเรียนที่เรียนคอร์ส DELE เบื้องต้น จากกรุง Madrid ประเทศสเปน แล้วมาฟังนักเรียนการออกเสียงภาษาสเปนกันค่ะ
Ahora contesta las preguntas.
¿Qué está haciendo Pedro?
Pedro está trabajando.
¿Qué están viendo Rodolfo y sus amigos?
Rodolfo con sus amigos están viendo el partido de fútbol en la televisión.
¿Dónde está leyendo el pequeño Carlos?
El pequeño Carlos está leyendo el libro en la biblioteca.
¿Qué está haciendo Lucrecia? ¿Por qué?
Lucrecia está nadando en la piscina porque ella tiene una competencia de natación en sábado.
¿Quién está cocinando con Anita?
Anita está cocinando con su madre. ¿Qué está haciendo Pedro?
Pedro está trabajando.
¿Qué está viendo Rodolfo y sus amigos?
Rodolfo y sus amigos están viendo el partido de fútbol en la televisión.
¿Dónde está leyendo el pequeño Carlos?
El pequeño Carlos está leyendo el libro en la bibli- biblioteca.
ยากไหมคะวันนี้เราเรียนกัน
Muy difícil.
ทำไมคะนักเรียนนักเรียนเรียนอันนี้เป็นคอร์ส DELE
ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งครั้งที่หกมีการพัฒนาเยอะมาก เพราะว่าเราได้รู้ศัพท์และการใช้ประโยคเยอะขึ้นมากค่ะ แต่ว่าต้องไปท่องจำอีก เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเรียนมาเนี่ย มันจะเหมือนกับแบบว่าเราเริ่มเรียนตั้งแต่ที่ที่เราไม่รู้เลยจนถึงขั้นมาเริ่มผันประโยค พวกศัพท์ต่างๆ ที่ผ่านพวก R E อะไรพวกนี้ค่ะ มันมันมีการผันแบบเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมาก แต่ว่าศัพท์ทุกศัพท์เราต้องไปท่องจำเอาเองด้วย ไม่ใช่แค่จะให้ครูสอนอย่างเดียว
แล้ววิธีการสอนของ
ที่นี่เขาพูดเร็ว
ดะแล้ววิธีการสอนของคุณครูนี่สอนอธิบายยากไหมหรือว่ายังไง
ครูอธิบายไม่ยาก ครูอธิบายละเอียด คือขั้นตอนในการสอนทุกอย่างครูจะมาเป็น step เลยว่าต้องเริ่มอย่างนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ ต้องไปอย่างนี้ แต่บางทีศัพท์ที่เราจำอ่ะ เพราะว่าภาษาสเปนมันไม่ได้มีคำเดียวไงคะ มันมีตั้งหกคำ
ค่ะ
เราต้องท่องจำให้ได้ทั้งหมด ถ้าเกิดเราจำได้ทั้งหมด การที่ครูสอนอ่ะมันจะยิ่งลื่นไหลง่ายขึ้นเลย
นักเรียนตอบดีมากเลยนึกว่าจะเป็นตัวแทนมิสสเปนมาประกวดมิสยูนิเวิร์สแล้วเนี่ย
เอ้า ก็พูดความจริง